ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเทคโนโลยีแล้วอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนานั้น วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาสำรวจบริษัท tech ต่างๆกันครับว่า ในบริษัทมีอาชีพอะไรกันบ้างที่เรียกได้ว่ายอดนิยม และเขาใช้ skill อะไรกันบ้าง และขอกระซิบบอกเงินเดือนสตาร์ทสำหรับผู้เริ่มต้นด้วยนะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันครับ อาชีพที่ 1 UX UI Designer อาชีพที่เรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลยครับสำหรับบริษัท tech ที่พัฒนาเจ้าปุ่มต่างๆ หรือหน้าตาแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ให้สวยงาม ชวนให้เราอยากเข้าไปมีส่วนร่วม ซึ่ง skill ที่พวกเขามีเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเยอะทีเดียวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น HTML iOS Android Design System และก็ Adobe Creative นะครับ และสำหรับคนจบใหม่มาก็มีเงินเดือนสตาร์ทกันที่ 28,000 ถึง 35,000 เลยทีเดียวครับ อาชีพที่ 2 ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการเขียนโปรแกรมก็ต้องอาชีพนี้เลยครับ .NET Developer อาชีพสุดฮิตเรียกได้ว่าขาดตลาดสุดๆ บริษัท tech ต่างๆ พากันคว้าตัวไว้เยอะมากๆ เพราะปัจจุบันเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะธุรกิจไหนก็ต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงไม่แปลกใจเลยครับที่อาชีพนี้จะฮอตฮิตและ skill ที่พวกเขาต้องมี scope คร่าวๆนะครับ C# หรือ VB.NET JavaScript Framework หรืออะไรแนวๆนี้นะฮะ จะขึ้นไว้ตรงหน้าจอเลย และสำหรับคนจบใหม่สามารถสตาร์ทเงินเดือนได้ที่ 30,000 ถึง 45,000 เลยทีเดียวครับ น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหม แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าอาชีพนี้เหนื่อยจริงๆครับ อาชีพที่ 3 ครับ Data Science หลายคนอาจแปลกใจว่าหน้าที่นี้เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์หรือนักวิเคราะห์ข้อมูลกันแน่ ลักษณะงานของอาชีพนี้โดยตรงคือวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลในรูปแบบต่างๆ ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจ สามารถนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ และยังช่วยให้เข้าใจพฤติกรรมลูกค้ามากขึ้นด้วย โดยรวมแล้วบทบาทความรับผิดชอบของหน้าที่ Data Science ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละองค์กร ส่วน skill ที่เขาควรจะมีเนี่ยก็คือ Machine Learning ครับ R Programming Python และนอกเหนือจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับองค์กรนั้นๆอีกด้วยนะครับ เงินเดือนที่สตาร์ทสำหรับเด็กจบใหม่อยู่ที่ 20,000 ถึง 25,000 นะครับ มาถึงอาชีพที่ 4 แล้วครับ Front End นักพัฒนา Front End คือนักพัฒนาโปรแกรมในส่วนด้านหน้าที่เรามองเห็นได้ทันที ก็คือหน้าเว็บไซต์นั่นเองแหละครับ ที่หลายคนเรียกติดปากกันว่าหน้าบ้านนั่นเอง และทักษะที่จำเป็นสำหรับนักพัฒนา Front End ก็คือ คุณจะต้องมีความรู้เชิงลึกครับสำหรับ HTML JavaScript และก็ Stack และก็ tool อื่นๆด้วยนะฮะ และนอกเหนือจากนั้นคุณจะต้องมีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีของฝั่งเซิร์ฟเวอร์อีกด้วยนะครับ เงินเดือนที่สตาร์ทสำหรับอาชีพนี้ก็คือ 25,000 ถึง 40,000 เลยทีเดียว อาชีพต่อมาครับ เมื่อกี้ก็มี Front End ไปแล้ว อาชีพนี้ก็ต้องเป็น Back End นั่นเองครับ ซึ่งการทำงานของ Back End เนี่ยก็ตรงข้ามกับ Front End เลยนะฮะ พัฒนาโปรแกรมในส่วนของหลังบ้าน หรือการทำงานเบื้องหลังของส่วนต่างๆ ในเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันนั้นๆ มีหน้าที่จัดการข้อมูลที่ได้รับจากหน้าบ้าน รวมถึงการออกแบบ Database ให้เก็บข้อมูลและดึงข้อมูลมาใช้ได้เร็วที่สุด และทักษะที่จำเป็นสำหรับนักพัฒนา Back End นั่นก็คือ PHP Java Python Golang และก็ Ruby นั่นเองครับ สำหรับอาชีพ Back End เงินเดือนสตาร์ทอยู่ที่ 30,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ อาชีพต่อมาครับ Software Tester สำหรับคนที่ทำงานสาย IT ก็คงจะคุ้นเคยกับคำนี้เป็นอย่างแน่นอน Software Tester เป็นบุคคลที่ทำหน้าที่ตรวจสอบข้อมูล คุณภาพของซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันที่ถูกผลิตขึ้นมาจากนักโปรแกรมเมอร์เหล่านั้นนะครับ โดย Software Tester เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการทำการ test ระบบต่างๆ เพื่อให้ใช้งานได้ คอยตรวจสอบหาข้อบกพร่องและข้อผิดพลาดซอฟต์แวร์นั้นๆ หรือเมื่อเจอข้อผิดพลาดแล้วก็ทำการ report ส่งไปให้นักโปรแกรมเมอร์เพื่อทำการแก้ไขและปรับปรุงได้ และสำหรับอาชีพที่เป็น Manual Testing ก็คือ การจำลองว่าเราเนี่ยก็คือผู้ใช้งาน User นั่นเอง เพื่อกรอกข้อมูลและทำรายการทีละขั้นตอนตามสคริปต์ที่เราวางแผนไว้ เพื่อทำการ test และแก้ไขข้อผิดพลาดนั่นเองครับ คุณสมบัติที่เหล่าบริษัท tech ต้องการที่จะหาสำหรับ Software Tester Manual Testing นะครับ ก็คือสามารถพัฒนาและทดสอบสคริปต์ได้นะครับ 2. รวบรวมจัดการข้อมูลต่างๆ ในการทดสอบครับ 3. สามารถรันสคริปต์และรายงานผลการทดสอบของสคริปต์นั้นๆได้นะครับ ต่อมาก็คือช่วยกันแก้ไขปัญหาในการทดสอบนั้นๆนะฮะ ซึ่งเงินเดือนอาชีพนี้ที่สตาร์ทอยู่ที่ 25,000 ถึง 35,000 เลยนะครับ ต่อมาอาชีพสุดท้ายแล้ว Software Tester Automation ครับ Software Tester Automation ก็จะคล้ายๆก่อนหน้านี้เลย แต่ความแตกต่างกันก็คือ Automation Testing ก็คือการ test โดยใช้ Tool สำหรับ test ทำงานด้วยตัวของมันเอง เช่น การเขียนโค้ดขึ้นมาเพื่อให้คอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมนั้นๆ รันด้วยตัวเอง อาจจะไม่เหมาะกับโปรเจกต์ระยะสั้นสักเท่าไหร่ ส่วนทักษะที่สำคัญก็คือ อย่างแรกครับ วิเคราะห์และทำการเตรียมข้อมูลทดสอบครับ อย่างที่ 2 ปฏิบัติตามกรอบการทดสอบระบบอัตโนมัติที่มีอยู่ และสามารถนำไปปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ 3. ใช้สคริปต์ทดสอบระบบอัตโนมัติบนแอปพลิเคชัน มือถือหรือ Robot Framework นั่นเองครับ ซึ่งเงินเดือนสตาร์ทของอาชีพนี้เนี่ยก็จะสตาร์ทกันที่ 35,000 ถึง 50,000 เลยทีเดียวครับ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ 7 อาชีพยอดฮิตที่บริษัท tech ต่างๆ ต้องการตัวจริงๆ จริงๆ แล้วในสายงาน IT หรือ Tech เนี่ยยังมีอาชีพอีกมากมายเลยครับ เพียงแค่เราหยิบยกมาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น และรายละเอียดคุณสมบัติก็ต้องแล้วแต่บริษัทนั้นๆ อีก ถ้าหากใครสนใจอาชีพเหล่านี้และอยากลองสมัครดู ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ reeracoen.co.th และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา และจะได้ไม่พลาดข่าวสารอื่นๆ อีกนะครับ